วันนี้เดี๋ยวน้าหนุ่มจะไป ลองตกปลาลักดูนะครับ ไปหัดตกดู เดี๋ยวลองดู จะเจอตัวหรือเปล่า เพราะว่ายังเป็นมือใหม่อ่ะ นี่ไปกับ อาจารย์ต่อต้องเรียกเขาอาจารย์เลยวันนี้ เพราะวันนี้เขาจะต้องเป็นคนสอนทุกอย่าง หวังว่าคงจะได้นะ เดี๋ยวเจอกันนี่กำลังเดินทาง ไปเดี๋ยวไปดูกัน อ่ามาแล้วครับ ตอนนี้มาถึงที่แล้วครับ Älvkarleby ดูนะฮะ อาจารย์ต่อว่าไงน้ำดีฮะวันนี้บอกว่า
วันนี้น้ำดีครับผมมีสิทธิ์ได้ลุ้นตอนช่วงเช้านะครับ
อ๋อ
แต่สวิงไม่มีนะครับ
สวิงไม่มีก็เดี๋ยวให้อาจารย์ต่อลงไป เอออาจารย์ต่อลงไปในน้ำ <laughs> เดี๋ยวน้าหนุ่มงัดเอง <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดู ลองดูอ่าเมื่อกี้ก็ไปซื้อบัตรตกปลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อน ใช้เวลาวันนี้ก็ ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวตกถึงเที่ยงคืนอ่ะ เดี๋ยวช่วงเที่ยงเที่ยงก็คงจะพักนอนพักก่อน นู่นมุมนู้นเลย นู่นมุมนู้น เดี๋ยวลองดู วันนี้คนน้อยข้างชั่วหน่อยเพราะเรามาหัดตก ไม่ใช่เราสิ น้าหนุ่มนั่นแหละมาหัดตก แต่ว่า จานต่อเขา ตกบ่อยแล้ว
เอารับ รับรับดีๆ เอาไปแล้ว ไปทำงานนะลูกพ่อ เที่ยง ไหนอันหอนอันหอนนะ ใจเย็นใจเย็น ปลายังไม่เหนื่อยพี่หนุ่ม ใจเย็นเย็น Titta rätt. Ja. Ja, sitter i munnen. ครับน้าหนุ่มเขาจัดไปหนึ่งตัวครับ อะไรเขาจะเก่งขนาดนี้ หันหันหมุนหมุนหน่อยดิหมุนหน่อย
โอ้ยกยังไม่ไหวแล้ว ครับเมื่อกี้จัดไปแล้วครับ หนึ่งตัว นี่ครับคนนี้เป็นคนจับปลาขึ้นมาให้นะฝรั่งนะฮะ เขาช่วยน้าหนุ่มเมื่อกี้โอ้โหตื่นเต้นมากครั้งแรกนะครับมือใหม่หัดตก จานต่อตาร้อนเลยครับ ก็เมื่อกี้ได้ไปหนึ่งตัวเหนื่อย <laughs> นอนพักก่อน มีเวลาเยอะ เพราะวันหนึ่งก็เอาขึ้นได้สองตัวไงเดี๋ยวเกิดฟุกได้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งกลับเร็ว <laughs> เป็นไงบ้างครับจานต่อ
นี้หน่อยครับ
หน่อยเหรอ
แพ้เกสรดอกไม้เรา มันไม่ได้ปลาเลย มันไม่ได้ปลาเลยวันนี้ไม่ไหวแล้วหิวข้าวง่วงนอนมากเลยครับ ก็เดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปตอนพี่หนุ่มเยอะปลาตัวต่อไปนะครับ ส่วนส่วนส่วนพี่ไทย
อ้าว
ถ้าอยากจะมาตกปลาติดต่อพี่หนุ่มได้นะให้เขาสอนให้ แค่นี้นะสวัสดีครับ
ดูคันครับ ดูคันครับโอ้โหโอ้โห มีใหญ่กว่าของเราแน่นอนนะ ตอนนี้ มันพาเข้าหินนะ ใช่ไหม ตะกั่วเข้าไปติดหินนะตอนนี้ ตะกั่วเข้าไปติดร่องหินนะปลามันพาเข้าไปแล้วครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ ปลายังอยู่นะครับ ครับก็ต้องแก้สถานการณ์นะครับการตกปลาลักไม่ใช่ง่ายนะ พาเข้าหินเยอะเลยอ่ะ สองรอบอ่ะหลุดมารอบแล้วนะเนี่ย หลุดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยังอยู่อยู่อ่าหลุดแล้ว โอ้เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ออกขาดเลยครับ ตัวมันใหญ่ อ๋อเดสตู ไม่เป็นไรครับสู้กันใหม่ มีแพ้มีชนะนะครับ มาแล้วนะครับ คราวนี้หวังว่าคงจะไม่พลาดนะครับ ที่หลุดไปตัวนึงนะครับ ครับนี่ครับ
Lift the rod. Släpp. Släpp.